กลับมาพบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับ กับรายการ True BUFC ที วี สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า สัปดาห์นี้เรามีเรื่องราวน่าสนใจมาให้ติดตามอีกเช่นเคยครับ หนึ่งวันของชุนตะ ฮาเซกาวะ นักเตะดาวรุ่งลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นของแข้งเทพ
ไมค์ยูไนเต็ดทีมไมค์ยูไนเต็ด
สิบเอ็ด ยอดนักเตะจากผู้เล่นที่ดีที่สุดที่ไมค์เคยเล่นด้วย
ก็เหมือนเดิมครับบ้าติงต้องอะไรเงี้ยอยากทำอะไรก็ทำ
บี ชญาวัต ศรีนาวงษ์ และ เจ อาร์ วีชั่น อินอาราม สองนักเตะของเรามาแนะนำแข้งเทพฟุตบอลแคมป์ สองพันยี่สิบสี่ สำหรับน้องๆรุ่นอายุ แปดถึงสิบสอง ปี เริ่มต้นสัปดาห์นี้ด้วยช่วงใหม่ของเราในช่วง A Day in the Life True Bangkok United Academy Players เราจะพาไปชมหนึ่งวันของชุนตะ ฮาเซกาวะ นักเตะดาวรุ่งลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น ที่โชว์ฟอร์มยิง สี่ ประตูจาก สอง นัดแรกในศึก พี อี เอ ยู ยี่สิบสาม Youngster League สองพันยี่สิบสี่ ฟุตบอลไทยลีกสำหรับน้องๆรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี หลายคนอาจสงสัยว่าน้องคนนี้เป็นใคร ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต และพาแฟนบอลไปทำความรู้จักกับชุนตะให้มากขึ้นกันครับ
ก็สวัสดีครับ ผมชุนตะ ฮาเซกาวะนะครับ อายุ สิบเก้า ปีครับ เล่นกองหน้ากับกลางรุกครับ ก็เริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่อายุ สี่ ขวบครับ ใช่ครับ ตอนแรกก็เตะกับเพื่อนที่บ้านก่อนครับ แล้วทีนี้เหมือนพ่อครับ ก็พาเหมือนเขารู้จักกับ เอ่อ คนญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วทีนี้เขาก็แบบสอนฟุตบอลอยู่ พ่อก็เลยเหมือนว่า เอ่อ ฝากไปเล่นอะไรอย่างเงี้ย ก็ตอนแรกก็ยังเตะเล่นอยู่ครับ แต่ว่าทีนี้พอรู้สึกว่าเตะไปเตะมาแล้วเริ่มชอบครับ ก็เลยเริ่มจริงจังมาตั้งแต่ตอนนั้น ส่วนตัวก็ตอนแรกพ่อก็อยากให้เป็นนักมวยนี่แหละครับ ใช่ แต่ก็ไม่ชอบครับ เราชอบฟุตบอลมากกว่า ก็เลยเลือกมาฟุตบอล ก็ยากครับ แล้วก็มันมีหลายอย่างครับที่ท้าทายตัวเราด้วย ก็ที่แรกก็จะเป็น Academy โอ เอ แซด ใช่ไหมครับ แล้วก็ทีนี้ผมก็ได้ไปคัดของ Academy ของเมืองทองครับ แล้วก็ได้อยู่กับเขาประมาณ สอง ปีครับ ก็หลังจากนั้นสออยู่กับเขา สอง ปี แล้วก็ได้ย้ายมาอยู่ True เนี่ยครับ ครับ ตอนแรกก็ยังไม่ได้จริงจังมากขนาดนั้นครับ แต่ว่าพอเราเริ่มแบบ เอ่อ มีพัฒนาการที่ดีขึ้นอะไรอย่างงี้ พ่อก็เลยแบบอยากให้จริงจังกับเรื่องนี้ไปเลย ใช่ ก็น่าจะประมาณ หก ปีครับ ดีครับตอนนี้ก็เพื่อนก็ให้ความรู้ให้อะไรหลาย ๆ อย่างครับ ทั้งรุ่นพี่ด้วยและรุ่นน้องด้วยใช่ครับผมก็ได้เล่นหลาย ๆ รุ่น ก็ สิบสาม ก็ได้ที่ สาม ของรายการ Thailand Youth League ครับ ตอนนั้นก็ประมาณอายุ สิบสอง ครับ ติดได้ติดทีมชาติครั้งแรก ใช่ ก็รู้ดีใจครับ แล้วก็ไปได้แชมป์ที่ญี่ปุ่นด้วยครับ เป็นของโตโยต้าเขาจัดครับ ใช่ แล้วก็ได้เจอหลาย ๆ ทีมของญี่ปุ่นครับ ได้เจอทั้งนาโกย่าอะไรอย่างเงี้ย ทีมที่ดัง ๆ ของญี่ปุ่น มีทั้งเวียดนามด้วยครับ ใช่ แล้วก็เอ่อประสบความสำเร็จได้แชมป์ ก่อนหน้านี้ผมก็คัดมาได้แล้ว สอง ปี แล้วทีนี้ก็แบบพลาดไปไม่ได้ติดไปอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เสียใจอะไรอย่างงี้ แล้วมาปีสุดท้ายก็คือเป็นปีรุ่นของผมแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบว่าแม่ก็ถามว่าเอ่อแบบอยากไปคัดไหมอยากจะสู้ต่อไหมอะไรอย่างงี้ ผมก็ไปครับ ผมก็อยากอยากอยากติดใช่ งานก็ดีครับ ก็แบบดีขึ้นเรื่อยๆครับ ผมก็จะรักษามาตรฐานตัวเองไว้ใช่ เป้าหมายตอนนี้ก็อันดับแรกผมก็อยากไปเล่น J League ครับ อยากไปเล่นที่ญี่ปุ่น ผมรู้สึกว่าที่นู่นมีการแบบมีมาตรฐานที่สูงครับ แล้วก็เห็นรุ่นพี่หลาย ๆ คนครับได้ไปเล่นแล้ว ใช่ ก็เลยจะไปเล่นด้วย ก็พอใจครับ แต่ก็อยากจะทำให้ดีกว่านี้อีกครับ ก็ผมก็เตรียมตัวมาเยอะครับ ก็ได้ซ้อมกับเพื่อนๆในทีมอะไรอย่างเงี้ยก็ซ้อมกันหนักครับ รู้สึกว่ารายการนี้ครับทำให้เพื่อนๆในทีมแล้วก็ผมได้โชว์แบบศักยภาพของตัวเองใช่ครับ แล้วก็คนก็มีความสนใจกับรายการนี้ด้วย ผมก็อยากจะโชว์ตัวเองใช่ครับให้ทุกคนได้เห็น ก็โค้ชพีก็ดีครับ ก็สอนเทคนิคหลาย ๆ อย่างครับ แล้วก็เป็นเทคนิคที่ดี เขาก็ให้คำปรึกษาดีครับ มีอะไรเขาก็ช่วยได้ตลอด แล้วก็เราต้องการอะไรเขาก็ให้ปรึกษาได้ เราถามได้ทุกเรื่องครับ ก็จบกรุงเทพคริสเตียนผมก็ได้ไปเข้าไปคัดม.กรุงเทพครับ ติดเป็นหนึ่งในห้าครับของนักกีฬาทุนใช่คณะนิเทศศาสตร์ครับสาขาสื่อสารแบรนด์สร้างสรรค์ครับปีปีสองครับก็ผมจะเลือกเป็นเรียนตอนเช้าครับเช้าถึงบ่ายแล้วตอนเย็นผมก็จะเข้าไปซ้อมเวลาเรียนก็ปรึกษาอาจารย์แล้วก็คุยอาจารย์ตลอดว่าเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมีแข่งนะครับอะไรอย่างงี้ผมจะขอลาอาจารย์หน่อยนะครับอะไรอย่างงี้อาจารย์แกก็เข้าใจครับแล้วก็โอเคกับเรื่องนี้เพราะอาจารย์เขาก็เชียร์ True Bangkok ด้วยใช่ก็มีทุกวันครับส่วนมากอาทิตย์หนึ่งก็ซ้อมทุกวันก็จะมีหยุดแค่วันเดียวครับสองนัดนี้ผมก็รู้สึกว่ามันก็กดดันนะครับแล้วก็มีความท้าทายสูงครับผมก็แต่ผมก็รู้สึกว่าผมไม่ได้กดดันตัวเองมากเกินไปผมอยากผมคิดว่าผมแค่อยากทำให้ทำผลงานให้ตัวเองดีแล้วก็ทำให้เต็มที่ครับใช่แค่นั้นพอ ก็ยังมีครับ บาง บาง บางจังหวะเราก็ยังมีข้อผิดพลาดครับ เรื่อง เอ่อ การสื่อสาร การให้เสียงกัน ใช่ครับ ก็วันหนึ่งนะครับ ถ้ามีไปเรียนตอนเช้านี่ ผมก็จะตื่นจากบ้าน ก็ออกจากบ้าน หกโมงครับ ไปเรียนที่ม.กรุงเทพ ก็ไปเรียนตั้งแต่ แปดโมง ถึง บ่ายสองยี่สิบ หลังจากนั้นก็ไปซ้อมครับ แต่ถ้าวันไหนไม่มีเรียนก็ตื่นเช้ามาก็จะมา เนี่ยครับ มาเวตกับพ่อครับ
อ๋อจะมาเข้ายิมก่อน
ที่ยิมใช่ ใช่ครับ ตอนเช้า
เช้าพ่อเป็นเทรนเนอร์
ใช่ครับ
วันนี้ต้องโชว์หน่อยนะ
ได้ <chuckles>
อยากเป็นเด็กเทพก็ต้องเรียนฟุตบอลกับแข้งเทพ เราพาบีชญาวัต ศรีนาวงษ์มาแนะนำแข้งเทพฟุตบอลแคมป์ สองพันยี่สิบสี่
เปิดรับสมัครแล้ววันนี้นะครับสำหรับแข้งเทพฟุตบอลแคมป์ สองพันยี่สิบสี่ เรียนฟุตบอลกับสโมสร True Bangkok กับทีมงานโค้ชระดับยูฟ่า Pro License และ Pro License มีโค้ชระดับประเทศที่จะหมุนเวียน มามอบความรู้และให้ความสนุกกับน้องๆ สมัครได้แล้วนะครับวันนี้สำหรับน้องๆรุ่นอายุ แปดถึงสิบสอง ปี เรียนที่สนามซูเปอร์สตาร์อารีนาลาดพร้าว แปดสิบ วันที่ สิบห้าถึงสิบแปด ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรียน สี่ วัน วันละ ห้า ชั่วโมง ราคาคอร์ส แปดพัน บาท สมัครเลยที่ ไลน์ Official ของสโมสร อยากเป็นเด็กเทพก็ต้องเรียนกับแข้งเทพ แล้วเจอกัน
นอกจากทักษะการเตะฟุตบอลอันยอดเยี่ยมแล้ว เราลองไปชมลีลาแม่ไม้มวยไทยของชุนตะทายาทเจ้าของยิมมวยไทยกันครับ
ตอนนี้อยู่ไหนครับ
อยู่ที่ยิมของพ่อครับ
ยิมของพ่อเป็นยิมอะไรครับ
ยิมมวยไทยครับ
คือคุณพ่อเป็น
เป็นครูสอนมวยเลย สอนคนไทย สอนต่างชาติ
อ๋อ แล้วงี้เราต่อยกันปะ
ผมก็เคยต่อยครับ <chuckles>
เหรอ
สวัสดีครับสวัสดีครับอ่าก็ที่แรกก็ให้เรียนมวยไทยก่อนแต่ว่าเขาชอบฟุตบอลมากกว่าก็เลยตามใจ ชุนตะนะครับยังไงก็กีฬาต้องสู้เขาก็เลยห้ามยอมแพ้หรืออะไรที่แบบต้องตั้งใจซ้อมมากๆแล้วก็เวลาแข่งบอลก็ต้องจริงจังหน่อยนะครับแต่ตอนที่กำลังดีขึ้นต้องระวังหน่อยว่าคนอื่นก็เช็ค ชุนตะตลอดก็เลย ต้องพยายามเร่งให้ดีหน่อยให้เร่งเวทเพราะว่ายังผอมอยู่ก็เลย ให้มีกล้ามเนื้อหน่อยนะครับต้องต้องมากกว่านี้ให้ได้นะครับแต่คิดว่าชุนตะทำได้ก็เลยผมก็เชื่ออยู่นะครับ
โดดเชือกตอนเด็ก โดดอย่างเงี้ยโดดไปเรื่อยๆ พันกว่าครั้ง ไม่รู้ทำได้ไงครับ ตอนนี้ทำไม่ได้แล้วครับ
ก็อย่าให้ติดนะครับ อยากให้ทำให้ได้ พยายามให้ชุนตะซ้อมเยอะๆนะครับ เอ่อก็เอ่อจริงๆนะกีฬาต่างกันเยอะแต่ว่าเวลาใจ ใจสู้อะไรเงี้ยเรียนมวยไทยไว้ก่อนนะมีประโยชน์นะครับเพราะว่า ชุนตะตั้งแต่เด็กๆให้เล่นเชิงกับตัวใหญ่ แล้ว แข่งบอลฟุตบอลเจอตัวใหญ่ไม่กลัวเลยนะครับแล้วก็ถ้าชกบ่อยๆมันจังหวะอะไรเนี่ยก็ มัน เพิ่มได้เยอะ ก็เลย เรียนไว้ก็ร่างกายแข็งแรงด้วยอะไรเงี้ยใจสู้มีขึ้นด้วยก็เลยดีนะครับ
こんにちは。僕は長谷川俊太です。よろしくお願いします。สวัสดีครับ ผมชื่อชุนตะนะครับ ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
พ่อเขาพูดไทย
อยู่กับพ่อตั้งแต่เด็กพ่อก็ พูดไทยกับผมตั้งแต่เด็ก ก็เลย พูด นิดได้แค่นิดหน่อย ฟังได้นิดหน่อยอะไรเงี้ย ก็สำหรับใครที่อยากจะมาซื้อรองเท้าครับ ก็เข้ามาดูที่ร้านอาลีสยามได้นะ หรือว่าทุกสาขาเลยครับ ใช่ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูชั้นสามกันครับ โซนอาริเกียครับ ชอบสีฟ้าครับ สวยครับ แล้วใส่ดู ใส่แล้วดูแบบเป็นคุณชายอย่างเงี้ย นี่ตัวนี้ผมก็ชอบ
เอ ซี แอล
ใช่ อันนี้เกรด player
ปกติเคยมาถ่ายอะไรแบบนี้ปะ
ไม่เคยครับ <laughs> ครั้งแรกครับใช่
ครั้งแรก ชอบไหม
ชอบครับชอบ
เออ เป็นยังไงกับการถ่ายแบบครั้งแรก
เก่งครับตื่นเต้นครับ
ได้ไหม
ได้อยู่ครับ
เอ้ย
ก็ตอนนี้ก็อยู่หน้าสนามนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาไปดูรถ mobile shop นะครับ ว่าข้างในมีอะไรบ้าง ก็อันนี้ครับเป็นเสื้อ เอ ซี แอล ครับ เดี๋ยวเราก็จะมีแมตช์เตะนะครับ
เออ นี่ มอง หนึ่ง
เราอยู่กับกิจกรรมมิตรของเอเวอร์ตันกับตัน
นู่นเอาละฮะ
ถือตามธงด้วย
<laughs> ใช้ใช้ใช้ดอยซันโวนะฮะ วันนี้มาที่สนามเจอแฟนๆเป็นไงบ้าง
ผมก็รู้สึกดีใจครับ แฟนๆก็เข้ามาขอถ่ายรูปขอลายเซ็นครับ
เออ เฮีย เกือบไป เกือบไป เป็นไง
ก็เสียดายครับ
น่าเสียดายนะ
มีโอกาสก็ มีโอกาสเยอะอยู่ครับ แต่ว่า
อ่า
ยังจบไม่ได้
ก็ โอเคนะครับก็จบด้วยสกอร์ศูนย์ต่อศูนย์นะครับชุดใหญ่นะครับแต่อย่าลืมไปเชียร์ชุดเล็กด้วยนะอ่า อยู่ยี่สิบสามนะครับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบายครับเจอกันครับ สอง ชนะบุรีรัมย์นะอวยพรน้องหน่อยอวยพรน้องหน่อยพี่ ขอให้ได้แชมป์ยูยี่สิบสามและขึ้นสู่ชุดใหญ่ความหวังความหวัง นี่ความหวัง
อยากเป็นเด็กเทพก็ต้องเรียนฟุตบอลกับแข้งเทพ เจ อาร์ Vision in Aram มาแนะนำแข้งเทพฟุตบอลแคมป์ สองพัน ยี่สิบสี่
เปิดรับสมัครแล้วนะครับสำหรับแข้งเทพฟุตบอลแคมป์ สองพันยี่สิบสี่ เรียนฟุตบอลแบบมืออาชีพกับโค้ชทีมสโมสร True Bangkok United ระดับยูฟ่า Pro License และ Pro License มีโค้ชดีกรีระดับประเทศที่จะมามอบความสนุกให้น้องๆ สมัครได้เลยนะครับสำหรับน้องๆที่อายุ แปดถึงสิบสอง ปี เรียนที่สนามซุปเปอร์สตาร์อารีนาที่ลาดพร้าว แปดสิบ วันที่ สิบห้าถึงสิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรียน สี่ วัน ห้า ชั่วโมง ราคาคอร์ส แปดพัน บาท และค่าชุดแรกเข้า หนึ่ง ชุด ห้าร้อยเก้าสิบ บาท สมัครได้เลยที่ ไลน์ Official ของสโมสรนะครับ อยากเป็นเด็กเทพก็ต้องเรียนฟุตบอลกับแข้งเทพ แล้วเจอกันนะครับ
ช่วงต่อไปเราพาไมค์ ปฏิวัติ คำไหม มาพูดถึง สิบเอ็ด ยอดนักเตะจากผู้เล่นที่ดีที่สุดของสโมสรในไทยลีกที่ไมค์เคยลงเล่นด้วย
สวัสดีครับ ผมไม้ปฏิวัติคำใหม่ครับ ก็วันนี้มาจัด สิบเอ็ด ตัวจริงสโมสร ไม้ยูไนเต็ด ทีมไม้ยูไนเต็ด ประตูก็ขอเป็นผม ขอเป็นผมเล่นครับ แบ็คขวา แบ็คขวา แบ็คขวาชอบสองคน พี่นนท์กับพี่เซฟ พี่นนท์นิติพงศ์กับพี่เซฟสุพนันท์ เอาตัวจริง เอาพี่เซฟครับ พี่เซฟเคยเล่นอยู่ด้วยกันที่สมุทรปราการ ก็เหมือนเดิมครับ บ้าติงต้องอะไรเงี้ย อยากทำอะไรก็ทำสไตล์แก งั้นก็ยกให้พี่นนท์เป็นสำรองเลยนะ โอเค เซนเตอร์ฝั่งขวา คนแรก จักรพันธ์ไพสุวรรณ นุกครับ เล่นด้วยกันที่สมุทรปราการ ก็ออกบอลดี ลูกกลางอากาศอาจจะเป็นปัญหา ไม่รู้ปัญหาหรือเปล่าอะ ผมว่าไม่น่าจะไม่ใช่ปัญหาแหละ แต่แบบเขาตัวเล็กอะไรเงี้ย ตัวเล็กหน่อย แต่ไม่ใช่จุดเด่น แต่ผมชอบในการออกบอลในการอ่านเกมของเขาที่เคยเล่นด้วยกัน ถ้าสำรองก็เป็นเชนสุพรรณแหละครับ ก็เล่นด้วยกันบ่อย ฝั่งขวาด้วยกัน ฝั่งซ้ายกัปตันเรา เอเวอร์ตัน ก็คุณภาพอยู่แล้วครับ น่าจะเป็นต่างชาติกองหลังเบอร์ต้นๆของไทยลีกครับ อีกคนนึงฝั่งซ้ายที่ผมเคยเล่นล่ะฮะ ขึ้นรูปให้ด้วยนะ พี่แฟดสราวุธสุโขทัยครับตอนนี้ เคยเล่นกับแก ก็อันนี้ก็เตะ เตะไม่สนลูกผีลูกคนเหมือนกันครับ <laughs> ส่วนแบ็กซ้ายที่เคยเล่นที่ชอบคนแรกคือชัยวัฒน์บุราณครับ ก็เป็นแบ็กสไตล์บุก สำรอง สำรองแบ็กซ้ายเหรอ
ซ้ายน้อยนะ
แบ็กซ้ายน้อย คนเดียวเลยอืมโยกพี่แฟบไปเล่นได้
เออ
กลาง
กลางรับเล่นแผนแล้ว
สี่สามสาม เอากลางสามคนเลย กลางสามคนผมในดวงใจผมอยู่แล้ว เตอร์วีระเทพ พี่นิวพีระดล พี่นิวทิติพันธ์ กลางสามคนนี้ใช่ชอบ ชอบด้วยสไตล์การเล่นทั้งสามคนเลยครับ มีสไตล์ที่แบบ แตกต่างกันแต่มีความคล้ายคล้ายกัน จุดเด่นที่ผมชอบสุดสามคนนี้คือ ไม่ค่อยเสียบอล ไม่ค่อยเสียบอลง่ายสำรองสามคน คนแรกพิชาอุทา เล่นกองกลางครับ เคยเล่นกันที่เมืองทองแต่ตอนอยู่ปราการนี่ไม่ไม่ได้เล่นกลาง ใช่เล่นปีกอีกคนหนึ่งพี่ปกครับ พี่ปกเล่นตำแหน่งแทนพี่นิวพีระดล ก็คนนี้ก็เสียบอลเสียบอลยากเทคนิคเยอะ ส่วนกลางรุกแทนพี่นิวทิติพันธ์คือจาดี้ครับ ซาก้าเรา คุณภาพเหมือนกัน เทคนิคดี ปีกขวาคนแรกเจริญศักดิ์ครับ ก็ความเร็ว ทักษะดีส่วนปีกขวาสำรองก็พี่ปิ้นรุ่งรัตน์ครับ คัดอินไซด์ เยลเบน เราเป็นเมืองไทยปีกซ้าย ทีมเราจะไม่มีต่างชาติเลยเหรอวะ ปีกซ้ายที่ผมเจอมาถ้าผม ชอบ วิลเลียมป๊อปครับ เจอกันที่เมืองทอง ก็เดอะแบกเมืองทองก็ ใช่ครับโหด ส่วนสำรอง สำรอง สำรองผมพยายามนึกไป ย้อนย้อนไปอยู่ สำรองพี่บีชยวัฒน์ครับ ศรีนวงศ์ก็เจอ เจอเจอกันตั้งแต่อยู่ปราการแล้วก็มาบียูครับมีทักษะที่ดี
สไตรเกอร์
สไตรเกอร์ สไตรเกอร์ ผมย้อนกลับไปเมืองทอง ปราการ โหยากเลยสไตรเกอร์ ถ้าถ้าที่ผมเคยเล่นมาครับจูเนียร์เนเกา เนเกาตอนอยู่พัทยาเลยครับ ใช่ ก็ยิงยิงเยอะเนเกาคนแรก <laughs> เนเกาและอีกคนนึงต่างชาติถ้าผมชอบเหรอ อีกคนนึงไอ้นี่ครับ ลูเคียน เคยอยู่ตอนที่อยู่ชลบุรีแล้วก็อยู่กับผมพัทยาปราการ ปราการน่าจะไม่อยู่อยู่พัทยาเก่งครับ ก็ตอนนี้ก็ไปเล่นญี่ปุ่น ใช่ ขอบคุณครับ
ปิดท้ายสัปดาห์นี้นะครับเราจะมาประกาศผลผู้โชคดีที่จะได้รับรางวัลเป็นเสื้อแข่งที่สี่ของสโมสรในฤดูกาลที่ผ่านมาพร้อมสกรีนชื่อเบอร์ของนิติพงษ์เสลานนท์กันครับ อ๋อ นี่ลูกศรอยู่นี่ เฮ้ย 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 คุณ มิ้งศิริยากร ทัก inbox แฟนเพจ Facebook ของสโมสร เพื่อติดต่อรับของรางวัลได้เลยครับ สำหรับท่านที่ไม่ได้รับรางวัล สัปดาห์นี้เรามีรางวัลมาแจกอีกเช่นเคยครับ เป็นเสื้อยืดสีขาว Ari True Bangkok United สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ Wheel of Wings T กติกาเหมือนเดิมครับ เพียงกดไลค์ กดแชร์ และพิมพ์คำตอบใต้คอมเมนต์ในเพจสโมสรว่า ศึก เอ เอฟ ซี Champions League ทู นัดที่สอง แข่งเทพไปแข่งที่เมืองอะไร และสนามมีชื่อว่าอะไร โดยจะมีการจับสลากเพื่อหาผู้โชคดีในเทปถัดไป มาร่วมสนุกกันนะครับ